สวัสดีค่ะ พี่มินวัชรินยานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่องเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ ก็มาอยู่กับเพชรพิพัฒน์มรกตนะคะ สีมรกต สีเขียวมรกตแบบนี้เลยนะคะ สีที่ดีที่สุดในการเรียกโชคลาภในการทำมาค้าขายนะคะ ในการที่เป็นพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความเจริญงอกงามทุกๆอย่างนะคะ ใครที่ลำบากยากมานาน ยังลืมตาอ้าปากไม่ได้นะคะ ทำธุรกิจอะไรก็เจ๊งนะคะ ทำธุรกิจอะไรก็กำไรหดนะคะขาดทุนเยอะนะนะคะ แล้วก็แนะนำเลยนะคะ ให้นำพลังงานดีๆของท่านไปช่วยนะคะ ไปปฏิบัติกับท่านนะคะ ทำบุญทำอะไรก็นึกถึงท่านถวายอุทิศบุญให้ท่านนะคะ แล้วพลังงานของท่านเนี่ยจะเสริมเราได้นะคะ ถ้าเราดวงตกเนี่ยมันมีอยู่นั่นก็คือกรรมของเรานะคะ ยังหนักอยู่นะคะ แต่ถ้าเกิดเราทำบุญไปด้วย ทำบุญด้วยอย่างเดียวไม่พอ ยังมีพลังงานของท่านที่เป็นพลังงานที่ดีจากเทวะชั้นสูงนะคะ ก็จะช่วยทำให้วิบากของเราคลี่คลายได้เร็วขึ้นนะคะ อันนี้ก็ฝากกันไว้ด้วยนะคะ อัญมณีเพชรเกล็ดแก้วสีเขียวนะคะ หรือเพชรพิพัฒน์มรกตนั่นเองนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ใครที่ไม่สามารถปิดค่าบูชาได้ทันทีนะคะ เราก็เปิดให้ทยอยด้วยนะคะ ทยอยครบส่งท่านให้นะคะ ส่งท่านให้ไปบูชาให้ไปเพิ่มพลังงานดีๆสู่ชะตาชีวิตของพวกเราค่ะ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วได้เลยค่ะ